สวัสดีค่ะ ตอนนี้ฉันอยู่ที่สวนบักอือค่ะ ภาษาไทยก็ว่าฟักทองเนาะ อีสานก็บักอือค่ะ เพิ่นปลูกหลายหลายเด้อค่ะ บ่แม่นเพิ่นใกล้สิได้เก็บผลผลิตแล้วบ่ เนาะ อยู่ที่อำเภออาจสามารถค่ะ ปลูกส่งตลาดละมั้งนี่พุ่นเจ้าของเพิ่นกำลัง ดึงหญ้าดึง หยังให้แก้หญ้าให้ ฟักทองเนาะ กำลังสิถามเพิ่นค่ะว่าเพิ่นปลูก มาโดนปานใดแล้วปลูกประมาณจักไร่ค่ะ เดี๋ยวสิถามให้ค่ะ สวัสดีค่ะเฮียชาติ
สวัสดีครับ
อันบักอือนี่ปลูกโดนปานใดแล้วจ้า
ได้สองเดือนครึ่งแล้วครับ
สองเดือนครึ่ง
สองเดือนครึ่ง
อ่าใกล้สิได้เก็บผลผลิตแล้วไปจ้า
เอ่ออีกประมาณสิบ วันที่สิบหกสิบเจ็ดครับ
สิบหกสิบเจ็ด มีแต่หน่วยบักอือเนาะรู้สึกว่าหน่วยเป็นโดกโดกเลยติดหน่วยหลายๆเด้อค่ะพุ่น พุ่นพุ่น ติดหน่วยหลายเนาะแล้วกา ปลูกประมาณจักไร่ค่ะเนี่ย
สามไร่ครับ
โอ้สามไร่พุ่นบ่นี่
แม่นสามไร่
คักอยู่เด้อเนาะพุ่นทางพุ่นก็มีหลายเติบอยู่เด้อพี่น้องประมาณจำนวนประมาณสามไร่ค่ะพุ่นพุ่น ไกลๆกว้างๆกว้างๆพุ่นค่ะพุ่นพุ่นฮอดพุ่นค่ะอีฉันสิบ่เดินไปฮอดดอกเนาะให้แต่กล้องเพิ่นน่ะล่ะไปฮอด ปลูกประมาณสามไร่ ปลูกส่งขายบักอือนี่กิโลละเท่าไหร่ล่ะคะ
มันก็แล้วแต่ตลาดเลยครับ
แล้วแต่ตลาด
ก็ช่วงนี้เพิ่นก็ซื้อสิบห้าบาท
ช่วงนี้ซื้อสิบห้าบาท
แม่นครับซื้อสิบห้าบาท
กิโลละสิบห้าบาท
แม่น
หน่วยหนึ่งนี่สิหลายกิโลอยู่เด้เนาะประมาณ
ก็ประมาณ สี่โล
หน่วยหนึ่งประมาณสี่โล
สี่โลถึงหกเจ็ดโลนะครับเจ็ดโล
โอ้เป็นเงินหลายเติบอยู่เด้แต่ละหน่วยนี่ก็ได้เนาะ มันก็คุ้มค่ากับเวลาเรารอคอยแล้วเนาะค่ะ
สามเดือนเต็มที่สามเดือนกว่าๆครับ
สามเดือน
สามเดือนกว่าๆแม่นครับ
สามเดือนกว่าๆ
ครับ เราต้องรอพ่อค้านำ
ต้องรอพ่อค้านำ
แม่น เมื่อวานเพิ่นก็มาเบิ่งอยู่
เมื่อวานพ่อค้ามาเบิ่ง
มาเบิ่งครับ
เพิ่นสิมาเหมาสวนเนาะ
มันก็แล้วซึ่ง
อ่า
ก็แล้วแต่เพิ่นสิเหมาทางบางเที่ยเพิ่นก็สั่งกิโล
อ่า
ก็แล้วแต่เฒ่าแก่เป็นบางบางเฒ่าแก่ไหมครับ
เป็นบางเฒ่าแก่บางบางเฒ่าแก่ก็สั่งกิโลเอาเพิ่นรับซื้อส่งเอ็นข้าวขายส่งนี่กิโลละเท่าใดก็ขายส่ง
แม่น แม่น ส่งคันตกลงกันคันจับสี่เพิ่นก็ซื้อสิบห้าบาท
นี่บ่
คันจับสี่โลขึ้น
จับสี่โลขึ้นซื้อละกิโลละสิบห้าบาทตีเป็นกิโลละสิบห้าบาท
แม่นครับอยู่ช่วงนี้เด้ ช่วงนี้สิบห้า
อ่า
บาท
อืม
บักอื้อหางเพิ่นก็สิซื้อในราวเจ็ดบาทแปดบาท เป็นบักอื้อหางเด้ ครับ
หางนี่หมายหมายถึงว่ามันมันเราเก็บลูกใหญ่มันไปหมดแล้วใช่ไหม
ต่ำต่ำจากสี่ไหมครับต่ำลงจากสี่โล
อ๋อต่ำลงจากสี่โล
แม่นก็คัดเป็นบักอื้อหางเป็นบักอื้อ
อ่า
เป็นบักอื้อพวกราคาก็เจ็ดบาทแปดบาท
อ่า ทราบมาว่าปลูกทุกปีแม่นบ่ค่ะ
ปลูกทุกปีครับ
หม้องนี้ปลูกทุกปีเนาะ
แม่น
ปลูกทุกปีทุกปีพี่น้องปลูกเลยค่ะสำหรับอ่า
ก็ได้ได้ ได้ได้เสริม จากการ
เป็นเป็นรายได้เสริมสำหรับโควิดเราก็อยู่อยู่จั่งซี้เนาะ
เสร็จจากการทำนาเรา
บรรยากาศก็ดีดีค่ะพี่น้องอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเสร็จจากการเกี่ยวข้าวเนาะ
ครับ
ก็มาลงบักอือต่อผู้ลางคนเพิ่นก็ปลูกถั่วลิสง อ่า
เฮ็ดรั้วเฮ็ดสวนก็เฮ็ดออกต่างออกกำลังกายไปในตัว
ต่างออกกำลังกายไปในโตค่ะนั่นเพิ่นก็มีอ่าสิว่าเถียงนาก็บ่แม่นเดะส่ำบ้านหลังหนึ่งเดะค่ะ
เนาะ
มานอนมากินอยู่นี่กับบรรยากาศ
บรรยากาศ บรรยากาศดีเอาโลด
บรรยากาศ สุดที่จะบรรยายเนี่ยก็ลมวอยวอยค่ะพี่น้องอากาศเย็นน้อยๆหนึ่งกำลังดีกำลังดีเลยค่ะ อ่า ตลาดตลาดมาซื้อกับหม้องเลยเนาะ
แม่นครับ
เฮาเฮาบ่ต้องเฮาเฮา
เราบ่ต้องเรียนหาตลาด
เราไม่ต้องวิ่งหาตลาด
จะมีนายทุนมา
มีนายทุนมาถึงที่
นายทุนมาหาเรา
มันก็น่าทำเนาะ
แม่นครับ
อ้อมันน่าเฮ็ดน่าทำอยู่เดะค่ะ
อยู่นำแรงเรานี่ล่ะเฮ็ด
เออ แฮงพออยู่ดอกเหลียวเบิ่งอะตัวใหญ่อยู่ดอกอีกหน่อยก็ ภรรยาเพิ่นก็ออกมาซอยอีกตอนนี้กำลังเฮ็ดกับข้าวอยู่ในบ้านใน
รดสวนยามเช้าก็รด
รด อ่า
สวนท่า
มื้อเช้านี่ก็ อันนี้รดน้ำไปแล้วแม่นแม่นบ่ค่ะ
รดแล้วครับรอบหนึ่ง
รดแล้วไปค่ะรดแล้ว
ก็ตอนบ่าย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 รดอีก
อ๋อ อ้าวอีกรอบเหรอ
อีกรอบครับเพราะว่าเราใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยเราต้องรด
อีกรอบ
เราต้องรดให้ปุ๋ยมันละลาย
เออใส่ปุ๋ยหยังคะสูตรหยัง
ช่วงนี้มันใส่เอาหน่วย ขยายหน่วยเพิ่นก็ใส่สิบ ใส่สิบเจ็ดสิบเจ็ดครับ
อะไร สิบเจ็ด
เลียใบเลียใบ ตาเลียใบ
ตาเรือใบ สูตรสิบเจ็ด สิบเจ็ดตัวเดียวเหรอ
แม่นครับสิบเจ็ดต้องใส่สูตรเสมอเด้
สูตรเสมอ
ช่วงเราออกหน่วย
อ๋อ
ต้อง
สูตรเสมอ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะฉันจะให้ดู ลูกฟักทอง
อันนี้ก็ได้เจ็ดโลแปดโล หน่วยนี่
ฮะ
หน่วยนี่แล้วเจ็ดแปดโล
สุดที่จะบรรยายหรือเห็นไหมคะเห็นไหมคะ จัมโบ้มากๆเลยน่ากิน
ไง ไงคือผู้ปลูก ไงคือผู้ปลูกวะ
ฮะ
ไงคือผู้ปลูก
เขาบอก ลูกใหญ่เหมือนคนปลูก เอ้ยนี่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 พี่น้อง เอามาถ่ายทำอะไรฟักทองเห็นตั้งแต่ใบไม่เห็นลูกเดี๋ยวก็จะว่าอีกเนาะ นี่น้ำ น้ำมัน
ต้องเห็นผลผลิต
ค่ะนี่นี่เป็นของ
อันนี้เฮ็ดแบบเดิมๆนะครับเฮ็ดแบบโบราณอยู่เฮ็ด
ของ ของไส้ไก่เขาเรียกว่าคลองไส้ไก่นะน้ำ
ใส่ สายลาก
เนี่ยน้ำ
ใส่หดเอา
อืมนี่น้ำจะมาตามคลองนี่ค่ะเขาจะทำคลองไว้แล้วก็มีสาย อ่า ท่อประปา
ท่าน้ำเฮ็ดเป็นตาน้ำไว้
เออ อ่า
เราบ่ได้ทันเฮ็ดแบบสมัยใหม่
อืม
สมัยใหม่เราเฮ็ดแบบระบบน้ำพุ่งน้ำหยด
อืม นี่ ดูดิ มันจะอยู่ของมันอย่างเงียบสงบค่ะ นอนคุลู่คิลี่อยู่บนภาษาอีสานเบิ่นว่า
เปิดเพลง
<laughs> ก็จะพูดเล่นกันเนาะ โอ้ยเฮียชาติเจ้าแม่ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไร่ ไร่ฟักทองมังกร
ไหนไหนไหนลองเปิดดูที่ลูกเนี้ย นี่แหละกำลังนี่เนี่ย โอ้โหเขาจะนอนอยู่แบบนี้ อืม อย่างนี้เลย เนี่ย อากาศเย็นเช้าเช้าใส่เสื้อตัวใหญ่ๆ หน่อยลงมา นี่กลางทุ่งนาตอนเช้าวันนี้เลยค่ะเช้าเช้าของ วันที่
บรรยากาศดีบรรยากาศดี
วันที่เท่าไหร่นะ วันที่สาม
ในวันที่สาม
เออเช้าของวันที่สามค่ะ
ที่สาม
อากาศเย็นๆหน่อยฉันลงมา
กุมภา
ที่สวนของเฮียชาตินี่ตั้งแต่ตอนเช้าอุ้ยอันนี้เขาอยู่คู่กันเลยอ่ะ ไหนเปิดใบดูซิ โอ้
เที่ยหนึ่งเขาเอาหน่วยหนึ่ง
หืม
เที่ยละหน่วย
นี่มันคนละเครือใช่ไหมที่อยู่คู่กัน
แม่นครับแม่น
ไม่ใช่เป็นข้อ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 แล้วให้อยู่ติดกัน
ตัวนี้เขี้ยครับ
นั่นนั่นนั่นลูกไอ้นั่นเสียหายเอา
อันนั้นมันมันมันอยู่เขี้ยเดียวตัวนี้มัน
อืม เหรอ
มันอันนี้มันแย่งอาหาร
ไม่ เห็นเขาบอกว่า
ตัวใหญ่มันแย่งอาหารออก
ฟักทองนี่ ชอบดู YouTube อ่ะนะ เออ เจ็ดข้อเขาให้เขาเขาจะให้ติด เขาจะให้ติดลูกหนึ่งหนึ่งลูกใช่ไหม
แม่นครับ
เขานับข้อเลยใช่ไหมเจ็ดใช่ไหม
มันก็อยู่เขี้ยเขี้ยหนึ่งต้องก็เอาแค่หน่วยเดียว เอาลูกเดียว
โอ้ยมันมาอย่างนี้แล้วจะรู้ได้ยังไงแล้วว่าเครืออันไหนเป็นอันไหนถึงจะได้ ไว้ลูกเดียว
เราก็ต้องไล่ครับไล่ไล่เวลาเรา
โอ้ย เดินตามไล่
เวลาเราผสมพันธุ์เราก็ต้อง
ใบมันปกปิดอยู่นะคะเนี่ย เป็นดกมากเลยนะ เนี่ยใบมันปกปิดอยู่ มองไม่เห็นในโน่นโน่นโน่นตอนเช้าเช้าอีก แดดมันส่องเราก็ ภาพภาพภาพจะดู
ตอนเย็นครับตอนเย็นมันจังจะจะเห็น มันจังจะเห็นหน่วยถนัด
ตอนเย็นใช่ไหม
แม่นครับ ช่วงเย็นเย็น
พอดีมันว่าง ว่างตอนเช้า
สี่โมง สี่โมงห้าโมงแลง
เหรอ สี่โมงห้าโมงเย็น
ครับ
พอดีมันว่างตอนเช้าไงก็เลยมามา ก็เลยลงมาเลย เพราะว่า
อืม
อีกหน่อยสายๆ ลูกค้าก็เข้าร้านอีก ไม่ค่อยว่างนะ อืม ไม่ค่อยว่างหาเวลาว่างยาก แต่ก็อยากจะถ่ายทำ อ่า YouTube อยากทำเพราะว่า ใจใจรักเพราะว่าอยู่ที่บ้านก็นั่งดูแต่ YouTube อะนะ เป็นชีวิตจิตใจเลยนั่งดูจนตาแฉะ <laughs> ดูเป็นเพื่อนเด็กๆมัน อ่ะ แล้วก็ จบคลิปแค่นี้ก่อนนะเฮียชาติ
ครับ
สลับ เมื่อใดเพิ่นมาเก็บผลผลิตนั่นให้ให้บอกเด้อเด้อสิมาติดตามอีกเด้อค่ะ
ครับ
สิมาติดตามอีกให้ให้ให้โทรหาแหน่เด้อ
ครับครับ
สิมาถ่ายทำมาติดตามอีกเห็นอยากเห็นเพิ่นขนขึ้นรถขึ้น
ช่วง
อ่าช่วง
พ่อพ่อค้ามาเอา
ช่วงพ่อค้ามาเอาไหมค่ะ
ครับ
เอาจบคลิปแค่นี้ละค่ะ สวัสดีค่ะเฮียชาติ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ